มันก็สิบ่ดันได้เจ้านี่เปิดเอา ทีนี้แกดันขึ้นโน้ตปุ่นโน้ตปุ่นใกล้ๆปุ่น
สวัสดีครับผม รายการเกษตรมหาสมบัตินะครับ รับจ้างฉีดยาในนาข้าวในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้จะทำการฉีด แปลงนาพ่อเสริมนะครับจำนวนยี่สิบไร่นะครับ อันนี้จะฉีดยากองหลังในนาข้าวนะครับบวกเจียนกาด ยากองหลังคุมเลนนะครับ ศูนย์ถึงสี่วันหลังจากหว่านข้าวนะครับ อันนี้จะเป็นยากองหลังบวก เจียนกาดครับผม วันนี้นักบินของเราครูน้ำนะครับผม ฉีดในเขตจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการฉีดยาในนาข้าวนะครับ ผสมยากองหลังแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ได้ทำการ วัดแปลงนะครับ ได้จำนวนยี่สิบไร่ อันนี้ก็จะใช้กองหลังจำนวนหกขวดบวก จี แอน การ์ด ขนาดสองร้อยห้าสิบซีซีสองขวดนะครับ สำหรับยากองหลังบวก จี แอน การ์ดนี้จะ คุมเลนในนาข้าวได้ผลดีเยี่ยมมากเลยนะครับ ตัวที่หญ้างอกขึ้นมาก็สามารถกำจัดได้นะครับ หลังจากฉีดลงไปแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าข้าวมันจะสีเผือกนิดนึงนะครับหลังจากขึ้นน้ำไปประมาณสิบห้าวันก็จะ ก็จะใบสีเผือกก็จะหายนะครับผม อันนี้วันนี้โดรนฉีดยาของเราก็ พร้อมนะครับอันนี้เป็นโดรนของเรานะครับผม ก็คูน้ำก็กำลังผสมนะครับ ทั้งผสมทั้งฉีดนะครับ กินเองชงเองนะครับวันนี้ อันนี้ก็ผสมครั้งละสิบไร่นะครับผม ครั้งละสิบไร่ผสมสองครั้งนะครับวันนี้ อันนี้คือ จี แอน การ์ดนะครับผม ใส่ไปสองร้อยห้าสิบซีซีบวกกับ กองหลังสามลิตรนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อ พ่อปลูกข้าวพันธุ์อย่างเนาะพ่อ
หกหนึ่งกับสี่เก้าครับ
พันหกหนึ่งกับสี่เก่าเนาะ
ครับ
อันนี้แปลงแปลงนี่ยี่สิบไร่พันอย่างก็
ข้างล่าง หกหนึ่งกับสี่เก้า
หกหนึ่งกับสี่เก่า
ยาวครึ่ง
มันหกหนึ่งมันเลยครึ่งอยู่หรอก
หมายถึงว่าเฮา
ผม
เฮาวานอัน
สี่ สี่เก้าประมาณแปดไร่
สี่เก้านี่แปดไร่เนาะ
ครับ
หกหนึ่งกับประมาณ อ่า หกไร่เจ็ดไร่เนาะพอประมาณ
ครับครับ
ครับสี่เก้ากับหกหนึ่ง
ครับ
มันจะ มันเกี่ยวคนละเทือได้พอสี่เก้าหกหนึ่ง
แม่นอยู่เกี่ยวกับละเทีย
ครับ
ครับ
คือว่าใส่ไอ้วานเลยพันเดียวเลยพอมันจะง่ายมันแปลงเดียว
ครั้งแรกคิดว่าสิ เฮ็ดรอบสอง
อ๋อเสียรอบสองนำนะพอ
เออข้างบนนี่ไหม
อืมอืมอืม
ข้างล่างเลยใส่ สี่เก้า
ครับใส่สี่เก้า
แต่ว่าบัดนี้แต่ว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด
ครับผม ครับครับมันคือว่ามันตัวนี้มันให้ผลผลิตดีเนาะ
ครับ
สี่เก้าเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับพ่อโอเคอันนี้พ่อเสริมนะครับเจ้าของนานะครับ ในเขตร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณครับพ่ออันนี้ก็ กำลังเติมน้ำยานะครับ อาจารย์น้ำของเราวันนี้นะครับ ฉีดมาแล้วก็เยอะนะครับวันนี้ สามสิบสี่สิบไร่แล้วนะครับวันนี้ อันนี้ยากองหลังบวก จีอันกาดนะครับ คุมเลนในนาข้าวสุดยอดมากนะครับ ครับเกษตรสมบัติ รับจ้างฉีดยาทั่วราชอาณาจักรนะครับแต่วันนี้ฉีดที่ร้อยเอ็ดนะครับผม ถ้าทั่วประเทศคงไปไม่ไหวนะครับแค่นี้ก็งานเต็มนะครับ
มาเด้อกับเขา
โอเคครับกำลังเซตระบบ
Fasten all aircraft arm sleeves to prevent potential safety risks.
นักบินจะทานข้าวก่อนไหมครับ บินก่อนนะครับผม ครับผม ไว้ตรงไหนดี ครับด้านด้าน ตรงนี้แหละครับขอบคุณครับผม อันนี้ผู้จัดการบริการเรื่อง
ให้ป๊อกไม่เอาวะ
ข้าวนะครับข้าวนักบินนะครับ
ไอ้สเวกไฟขั้นบ่น้ำบ่
Enable spraying.
ไฟขั้นบ่น้ำบ่
ครับสักครู่เรา ก็จะพร้อมบินแล้วนะครับผม
Disable spraying.
อันนี้คือนาพ่อเสริมในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ข้าวเหนียวแล้วบ่
About to take off.
บ่
Please keep your distance. Take off.
ครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
Start operation.
ฉีดนาพ่อเสริมนะครับวันนี้ ยี่สิบไร่นะครับ ครับไปแล้วนะครับโดรนของเรานะครับวันนี้โดรน ครับติดต่อซื้อสินค้านะครับกองหลังบกเกียนกาดคุมเลนในนาข้าวนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับผม
ไปนายปีนี่แม่งคือว่าเฮ็ดหยังงะยากวะ
พ่อจะต่อคิวบ่พ่อ ฮะ
บ่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับ
เพิ่นบ่ทันเห็นน้ำอยู่
บ่เฮ็ดน้ำบ่ทันฮอดอยู่นี่
น้ำยังมันหอดบ่
แม่นครับ
จองคิวบ่ <laughs> จองคิวกับน้ำพลอยใหญ่เพียรเด้อ
สองคิว
จองคิวผู้จัดการเพิ่นเพิ่นหูจักพื้นที่นะ ว่าแต่บอกเพิ่นมือเดียวเท่านั้นล่ะครับมาฉีดให้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ปีปีนี้เสียไว้คัดลำหนึ่ง
ครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ